โอ้ยเฮียโดนดึงหลังเลย
คนจูไปไวจังวะ
เล่นเล่น
เหี้ย อย่างรวดเร็วเปิดจู
วนอยู่ที่เดิมนี่ไม่ได้ไปไหนที่ โอ้กันหู
คุย ไปไหนอะมันไปไหนอะ ไอสัตว์
วน วนคอกหมูอยู่กับกู
กลับ
วางคอกหมู
เฮ้ยมันกลับมาบ้านเล็กแล้ว
กำลังเดินไปบ้านเล็ก เจอคนที่บ้านเล็ก
กูสินะ
ไม่เจอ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 
มันน่าจะเห็นรอยเท้าอ่ะ นี่ไงไอสัตว์ไปได้เฮีย
มันดึงได้
กลับ
กลับแล้ว
ไปนู่นกลับไปนู่นกลับไปนู่น
มันกลับว่ะ
ใครไปช่วยได้ไหม
เอ้ยอ้อม
Hello.
อ้อมอ้อมอ้อมบ้านเล็กอ้อมบ้านเล็กใช่ไหม
อ๋อ <laughs> ไอสัตว์
เป็น
มองไม่เห็นนะ
กลับบ้าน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 
ไล่ไล่ยาว
แถบไหม
ไล่ยาวเลย ไม่มีแท็บวิ่งมาเลย
อ้าว อ้าวไม่เห็นกูเหรอ
มันอยู่ไหนอ่ะไอ้ทิวแล้วมันวิ่งมาทำไม
มันไป ไม่ได้วิ่งมันเดินไปมันไม่เห็นกูมันตรงไปเลย อ้าวมันเดินไปนู่น ให้ออร่าแล้วกัน
วางอะดิ เซตแท็บอะดิ
ตรงเล้าหมู
มันวางหรือเปล่าบ้านเล็กอะ
บ้านเล็กวางบ้านเล็กวาง
ตรงนี้เลย
วางตรงไหน
วางตรง
ที่เดิมปะ
ประตูหรือหน้าต่างไม่แน่ใจ
มาอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งตรงข้ามกูอะตรงที่กูหันหน้าเฮ้ยตรงที่กูหันหน้ามึงได้ยินที่กูบอกไหมเนี่ยเหี้ย
ไม่ ได้ยินได้ยินได้ยิน
ตรงที่กูหันหน้าไปทิวหลังเนี่ย
เห็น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  เห็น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 เออไอสัตว์
ข้างในเสียงใครครับ
เอ้า
อ้าวแกได้ยินเสียงเข้าไอ้
เฮ้ยเปา
ไม่เห็น
เปาด้วยเหรอ
แต่สองคนได้ที่มันเหลือเฟือเหี้ย
ที่มัน
อ๋อ
เฮ้ย
เหลือจริงเหรอเมื่อกี้
กูหาแถบอยู่
เฮ้ย <laughs> กูเพิ่งหิวมาไอสัตว์เอ้ย มีไม้ไหมตรงนี้ เชี่ยตรงนี้ไม่มีไม้เอ้ยเจอมงกุฎแล้ว
เราเล่นเกมอยู่เหรอ
เจอเก็บไม่ได้ไอ้เหี้ย
เช็คท่อยังเนี่ยท่ออยู่ตรงไหนบ้านเล็ก
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่
ฝั่งนู้นนะ
อะไรวะหากูไม่เจอ ไอ้เหี้ย
จะหามึงทำไมอ่ะมันอยู่กับกู
มันเมาข้าวโพด
อ้าว
วางจากกูก็ไปดิพ่อหนุ่มรออะไร โอ้ยอยากจะโดน
เยี่ยมมันไล่กันอยู่
ส่งไอทิวช่วยไหม ทิวไปช่วยไหม
สนใจกล่องนี้ไหมเหลืออยู่กระจึงนึง
เอาอ่ะเนี่ยเดี๋ยวไป
แกอยู่
อยู่ไหนวะ
แล้วที่แถวที่ทางอยู่ที่
เอ้ยทิวไปเช็คบ้านเล็กไปเช็คแถบบ้านเล็ก
ให้เห็นเห็น เดี๋ยว มันอยู่บ้านเล็ก
แล้วหมายถึงว่ามันมีเช็คอยู่
อุ้ย ตรงนี้นะตรงนี้เลยตรงนี้เลยจัดไป
แม็กไปไหน
ขอแบบเข้มๆนั่นแหละ
เอ้ย
ไปสบาย
เข้มจัดจัด
ตามมาตามมา เออช่วงนี้ต่อ
เอาอย่าดีเล่นก่อน
อ่าเออเอออยากเล่นก็ไปอ่ะ <laughs>
เดี๋ยวแย่งเล่นกันไม่ได้
เราอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
กู กูอุตส่าห์จะมาบังให้ไอสัตว์
เอาอีกแล้ว
มีงกด้วยแอบคิดเอาอะ
ไปซ่อมแล้ว
ไปแล้ว
เจนี่เห็นผมกดไม่ได้เลยสัตว์
เอาย่องวี อย่าเพิ่งเห็น
ทิ้งเลยปล่อยเครื่อง
วีตรงนู้น
เออ
ระเบิดเลยเจนี่
อยู่ตั้งนานย่องวีอยู่ตรงนี้
ช่วยไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเปล่า
เด็กเอ้ย
ไอ้ดินเราใช้แถบด้วยช่วยไงอ่ะ
ครับโอ้ยเขาวางแถบอยู่ตรงหน้ากูเลยนะ
กูสามไม่วิ่งไปเก็บไอ้เหี้ยเพื่อนก่อนที่นี่วิ่งไปก่อนเพื่อนเลย
มัน
เติมได้มงกุฎแล้วมันโดนช่วยแม็กแล้ว
เวน
ถ้าเครื่องปั่นถ้าเครื่องเสร็จหมดอ่ะเดี๋ยวไปช่วย
เอ้ามันเดี๋ยวมันยังไม่ออกไปเหรอ
ให้ทิวไปช่วยก่อน อ้างเก้า
ไม่รู้นะ ไม่ได้เสียหัวใจแล้ว
แม็กก็เฟสสองแล้วนะ
ไม่เสียงหัวใจอยู่แถวเนี้ยเออเห็นมันอยู่
ไม่รู้ ก็อยู่
มันวน
แถวนั้น
วัดเล็ก
แรกได้แรกนะมีโบโลเปล่า
ไม่ต้องไปช่วยแล้ววะอยู่ว่าเจ็บ
มันวนเอ้าเดี๋ยว
มีโบโลป่ะล่ะมีโบโลเปล่ามีโบโลต้องแลกมีโบโลต้องแลก
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเคเฮ้ยกูมีเปาปั่นเครื่องดิ
หาอยู่เนี่ยนี่ไงเอาตรงนี้ปั่นเนี่ย
มาล้มแทนหน่อยมาล้มแทนหน่อย
ปั่นแล้วตรงนี้ปั่นแล้ว
ลงแทนลงแทน
อ้าว
คิว
เวน
โอ้โห
ร้อย
วิ่งมาไม่ดูเลย ไอเวน
เปาหามงหามงเปาหามงเลย
เออ
เอ้ยอะไรวะ
เราออกท่อกันเราออกท่อ
เข้าเข้า
นั่งรออยู่ตั้งนาน
กันเปา
หาอยู่หาอยู่
เลยสัตว์ วิ่งมาเหยียบแถวเฉยเลยอะไรวะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
เยอะ
มึงหามงเสร็จแล้วบอกนะ เสร็จแล้วบอก
อยู่หาอยู่
เราออกกันสองคนเรา
ปล่อยกู
สองคนไม่ไปแท็บอะไม่ไปแท็บเขาเหี้ยไม่ได้เลย
ปล่อยกูเฮ้ยไอสัตว์จะหลุดจะหลุดแล้ว
อยู่เจอตรงไหน อุ้ยเกียโดนแถบ
จะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะโอ้โห กระจึงหนึ่ง
เอาเสื้อเปล่านะเปล่าโดนแท็บ
ข้างล่างนี้นะ
มองไปดีนะมองไปดี ขอบขอบ
น่ะเห็นปะเห็นปะ
อ่า
เอาไม่ดึงนะเป๋า
มันมา
อ้าว
ไอ้จิวมีแทงหลังเนี่ยเหรอ
ไม่รู้มีว่าเออมี
กูไม่มีกูไม่มี
เรียบร้อย อ้าวไอ้ควายออกไปเที่ยวเป๋าวิ่งวิ่ง
เป๋าวิ่งวิ่ง
ไป โอ้โหอะไรของมึงออกช้า
โอ้ยโอ้
มัน
โนวันด้วย
ๆออกช้าๆ
เลยเหี้ยงงไม่เจอเลย
โอ้แบบช้าๆก็ต้องอยู่นี่แหละใต้ดินไม่รีบ
แห้งสนิท
มีบาร์บีคิว
รู้ได้ไง เปิดโปร
ขี้
เฮียแล้วกูเกิดคนเดียวไม่ใช่อยู่กับคิว
เอ้ย บ้านเล็กไหนอะมึงอยู่ไหนอะ
มาละมาละดิ่งดิ่งมาหากูเลย ดิ่งมาหากูเลย ไปแล้วเจอกัน
โอ้ย โหไอสัตว์ อย่า
ตัวอะไรตัวอะไรตัว
โอ้ไอแม็กเดมิซิส <laughs> ไอเหี้ย
ไอ้บอกมันดีตัวนี้ไม่ได้มงนะมันเป็นเหี้ยอะไร
โอ้แล้วไล่กูด้วยนะไอเวน
เจอกันเนี่ยตาดำมีประโยชน์นี้แหละ
มันไล่กู
ลากใส่เพื่อน
ไม่ไล่ตาดำอ่ะไอ้เหี้ย ไอชิบหาย
ทิวอย่าวิ่งอย่าวิ่งตรงมาใครวิ่งมา
เดี๋ยวอย่าวิ่งตรงมาอย่าวิ่งตรงมาเดี๋ยวกลับไป
โอเค
เห็นกูเห็นทิวกูเห็นมึงจะเข้ามาหากูแล้วในสาม
มึงเอาเหมือน กูมาใช่ไหมเอามึงเอาเหมือนกูมาใช่ไหม
เดี๋ยว โอ้ย
กูเห็ นลูกกี่ก้าวเหี้ย
กูเฝ้ามองมึงอยู่เดียว
ไม้หมูเล่นได้นะไม้หมูมีซอมบี้ตัวเดียว
เดอะวอชเชอร์
โอ้ย เอ้ยไม่ถึง
เอ๊ะกระโดดกระโดดเล่น
เออโดด โดดเป็นหนึ่งดอก
เอ้ย
เฮ้ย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 
เอ้ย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 งงงงงง
เฮ้ย
ทิววิ่งมาวิ่งมาได้วิ่งมาได้ทิว
ไม่ทัน
นะ
ไปได้แล้วมึงไปได้แล้ว
อ้าวไปไหนแล้ววะ อ้าวอยู่ดีๆก็หายเลยเหี้ย
ไอ้โทเทม ไอ้เกียวิ่งมานี่
อยู่ดีๆก็หาย
วิ่งมานี่เจอาร์มเหี้ย
กู
เหยื่อรายใหม่
มาขั้นไหนวะเมื่อกี้มองไม่ทัน
โอ้ไอสัตว์
ไปฉายทิวกูรู้มึงมี
ไอ้เหี้ยนี
รูนะมีรูมีรูมีรู
่ ฉายไม่ได้
หลังหันหลัง
เนี่ยมันหันหลังให้
เจียมีแฮกรูนด้วยไอสัตว์นี่กะไม่ให้ปั่นเสร็จ
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
เสา
มันอะไม่ต้องการรู้มึง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวนะกำลังไปกำลังไป
ไม่ทิว
กำลังไปเดี๋ยวกูไปดึงเดี๋ยวกูไปดึง
แม็กอยู่แม็กเอาออกไปไกลเลยออกไปไกล
อ่ะ
ไอทิวมีเนื้อลื่นเหรอ
ไม่มี
กูดึงเลยกัน รู้ว่ามี
อ้าวมีแฮกรูทเหรอวะ
อุ้ยเฮียกระตุกกระตุก
โอ้โห
ใคร
กูปั่นหน้าบ้านเล็กนะกูปั่นอยู่บ้านหน้าบ้านเล็กนะ
ไอแม็ก โดนอีกแล้ว
เอาว่ะหมัดมาแล้ว
เออดีหมัดบัวขาว
หมัดตรง หมัดตรง เต็มเลย
มึงว่ามันจะมาไหม
แบ็คจุ๊กอยู่ไหนพี่จุ๊กกูปั่นอยู่หน้าบ้านเล็กนะ
ขึ้นไป
อุ้ยเหี้ยกระตุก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 มาก
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับไอ้แม็กเลย
กระตุกมากมาก
<laughs> มึงว่ามันจะมาไหม
มันที่ขึ้นอยู่กับไอ้แม็กไง
<laughs>
เชี่ยโอ้โหกระตุก
เออ อะไรวะจุกไปกระตุกไป
กระตุกอ่ะไอ้เหี้ย
เหมือนกูเมื่อวานอ่ะตัวเหี้ยอะไรไม่รู้อยู่กระตุกมากเลยเหี้ย ไม่ได้เล่นต่อ เอ้ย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 
เอ้า
ตอนนี้ต้องยิบ
เอ้า เอ้าอะไรวะ ไม่ได้เหรอ
เมื่อกี้มันติดแล้วไม่ใช่เหรอติดปะขึ้นปะ
ตาก่อนแล้วก็ไป
<laughs> ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ขึ้นนะแสดงว่าสองครั้งไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หิวเลยไหม
ไป
อยู่ไหนอ่ะใครจุ๊กอยู่บ้าง
ทางไปบ้านเล็กเพื่อน
เป่าเป่าเป่า
ตายแล้วกูตายแล้ว
เป่าอยู่ไหนวะ
มันยึด
โอ้ยเหี้ยซอมบี้ไอ้สัตว์ตกใจหมด น้ำกันหิวหน่อยเด็ก นะ
ไหนอยู่ไหนอะ
กำลังวิ่งไปบ้านเล็ก
ไอ้ตรงนี้ไปแล้วกว่า
บ้านเล็กหน้าบ้านเล็ก
นี่นี่นี่ นี่นะ นี่นะนี่นะ
อ้าว
เพื่อนมันมีคนมาว่ะ
ใต้ดิน
หนีก่อน
โอ้ยไม่ใช่
ว่าโดนนั้นนะ
โหเสาเดิมเลย
ไปหลังบ้านเล็ก
เสาเดิมไม่แม็กเลย
เสาเดิมเลย
ตรงนี้มันจะเสร็จแล้วมันจะเสร็จแล้ว
มา นี่สิไอสัตว์
ไปฉีดยาแล้วนะจะได้แบบไม่โดนหนวดตาย
อ้าว ไล่กูสิ มานี่
ไม่ช่วยใช่ไหม
ช่วยก็ได้
มันวิ่งไปตรงข้ามบ้านหรอกวิ่งไปฝั่งนู้น คืออย่าเพิ่ง เอาเลยก็ได้เอาเลย รักษาทันมั้ยเอาดิ
ไม่มาหรอก เฮ้ยมาแล้วว่ะ
ไม่ดิ
ไปฉีดยาก่อน
เหี้ย
ไม่ทัน หรือเปล่าวะ เฮ้ยมันไม่มามันขึ้นบ้าน
Hello.
ขึ้นไปทำไม
อ้อมมาละ อ้อมมาละ
มีใครอยู่บนบ้าน
เปาเข้าแมสเลย
มองมั่ง
เออ เวน
มองอยู่ไหนเพื่อน
หุย
อยู่ตรงข้ามล้อหมู
กูกำลังจะเจ็บ เอา <laughs> เอาติด
เดี๋ยวกูต้องทำยา
เจอแล้ว
อะไรวะ
ต้องล้อหมัวไปแล้วนะ กระตุกปะ
ติดกล่องไอ้สัตว์
ดึงมันเหมือนมันดึงปะ
โอ้
ทำไม
โหดีมาก
ทำไม
กูวิ่งติดกล่อง
มงอยู่ข้างบ้านใหญ่อันนึงข้างบ้านใหญ่อันนึง
เหี้ยอะไรเนี่ยรักษาเหี้ยอะไรวะเหี้ยกดกำบัง
ไม่
กูโดนปก
มึงแค่จะมองไม่เห็นมัน
มันปกกำบังกูเปิดตำแหน่งด้วย
<laughs>
แตก
อ๋อ อ๋อไอ้มึงฉีดเข็มฉีดยาใช่ไหม
เออ
อยู่ข้างบ้านใหญ่นะเปาข้างบ้านใหญ่เลย
แสดงว่าแม่งเล่น add-on เฮ้ย
Hello.
เออจิ้วจิ้วจิ้วมามามา
ไอสัตว์
นี่มาข้างหน้ามาข้างหน้า
<laughs> เออ ทัน ทันทัน
อ่ะไอ้เหี้ยโดดลงไป
เออ
ไปหาเข็มฉีดเอาใครโดนอ่ะ
โอ้ แม่งวิ่งมาละ
เฮ้ยมีโทเทมไฟเหรอ
ไม่มี
เหี้ย
มันมาว่ะเพื่อน
ไม่มีไม้อ่ะ
เอาคนลงไป
เออ เออ
เนี่ย ช่วยเปาเสร็จเนี่ย
มงกุฎ อยู่ข้างบ้านใหญ่นะ
นี่ช่วยเออช่วยเปาเสร็จแล้วมาแมส
เออ
เออ
ได้มีเครื่องอยู่
อยู่ก่อนปะ
มาแมสดิมาแมสดิแมสตรงข้างมุมอ่ะ
เออ
เล่นกับฟิวอยู่ข้างหลังอยู่กูก็โคนว่ะ
โดน
ตรงรถแทรกเตอร์สีแดงนะมงกุฎอ่ะ
เฮ้ย
ไหนวะ ข้างหน้า
ข้างหน้าขวามือ ขวามือ แทรกเตอร์สีแดง
ไปไหนเราไม่รู้ ไม่ไล่กู
กำลังไปปั่น
เราหมุนเล่นยัง
ไหนวะเหม็น
เราหมุนเล่นยัง
ยัง เฮ้ยใจเย็นดิ
ไหนวะแท็กเตอร์สีแดง
เอ้ามึงไม่เห็นแทรกเตอร์สีแดงเหรอเมื่อกี้
กูเห็นเลยไม่เห็นมงเลย
อ๋อมันอยู่ข้างหน้าไม่อยู่ข้างหลัง เชี่ยมันมา
ใช่ ไอ้เหี้ยเอ้ยบัง สัตว์เอ้ยแตก
เดี๋ยวกูปลดกำบังตัวเองก่อน <laughs>
มงไปไหนอะมงหาย
โอ้ยเหี้ยไม้หมดแบบแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปช่วยคนนู้นไปช่วย ช่วยคนนู้น
กูยังไม่ได้ใช้สักแผ่นเลย
ไอ้สัส
ใช้ไปสองแผ่นเอง
มันมีแต่ไม้ที่ล้มอยู่อ่ะมึงให้กูเล่นยังไง ไม้ ไม้อยู่ไหน ไม้ ไม
ตรงนั้นไม่มีตรงนั้นไม่มีไม้
้ กูวิ่งอ้อมแมปไปสัตว์หาไม้ไม่เจอ
โอ้โหไอสัตว์ ส่องไม่เคยจะโดน
เรียกซอมบี้กลับมาเฉย
ไปก่อนไปก่อน
บอลซอมบี้ซอมบี้
เฮียขั้นสาม
อืม
เอ้า เดี๋ยวนะ
ใหม่นะเปาได้มงกุฎหรือยังอ่ะตายอ่ะ
ไม่มีไอ้เหี้ย
เรื่องใคร
ว้ายเจอกู
มีตรงไหนอีกเนี่ย
เกิดแล้วนะแม็กไปบ้านเล็กมา
ไม่ทันเพื่อนมันไม่มีไม้
นะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
หลังมึงอะ
ไม่ใช่ไอ้แม็กอะ
เอา
ตาย ไม่รอดว่ะ อุ้ยกระตุกอ่ะเฮ้ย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 ชิบหายใครมีกุญแจมาเปิดบ้านเล็กหน่อยเร็ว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 
เอ้า
กุญแจเองแล้วเพื่อน
ไอ้อาร์มมันวางไว้ให้มึง
เจ๊
กันไปกันไปกัน
อยู่ไหน มาเร็ว
อยู่
กูจะแตกไอ้เหี้ยเฮ้ยบ้านเล็กไม่มีไม้
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ทิวไปไหนอะทิวอยู่บ้านเล็กมันก็บอกอยู่บ้านเล็ก
อ้าว
วิ่งไปไหนนะ
กูวิ่งมาหามึงไม้หมูเนี่ย
ไม้หมูไม้หมูก็เหี้ยแล้วไม้หมูก็อยู่ข้างบ้านเล็กกันสัตว์
กูน่าจะเป็นคนที่สังเวยชีวิตอีกคนนึง
เลยไปเลย ไอ้เหี้ยเพิ่งรู้ว่า มีท่ออยู่ไม้หมูไม่มีท่ออยู่บ้านเล็ก
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งนะรอกูด้วย